โอ้ยนกน้อย เอ้ยต้องรอดน้ำบักจับมันเป็นนกเขา ตัวผู้เพื่อปีกพับ สิพาไปเบิ้งแล้วพี่น้องต้นม่วง ลงมาจากข้างบน ไว้ตรงนี้ครับพี่น้องเบียดเงาเลยพี่น้องเป็นกะหลายชนิดเห็นบ่ กะบ่หัวเพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะนั่นนี่ เคลียร์ลงมาเลย สิพาไปเบิ่งแล้วพี่น้องต้นม่วง ไปอีกแล้วพี่น้องเลย ชมบรรยากาศ แต่ก็เมื่อยแล้วโอ้นกหมู่หนึ่งอยู่นี่ตัวนี้มั้ย โอ้ นกเขานกพิราบพี่น้องนกพิราบ แดดบ่ฮ้อนแต่ว่ามีลม บด บรรยากาศก็เฮ็ดเวียกดีดี ชมธรรมชาติพี่น้อง มันเป็นนกเขา ตัวผู้เพื่อปีกพับสองตัวนกเขา นกเขามันบินข้างเขาไม่ใช่นกเรา ปั๊บ ตัวผู้เพื่อปีกพับพับพับตัวเมียขานรับ ไม่เอาไม่เอา น้อง ลงมาจากนี่เขี้ยใหม่เนาะเขี้ยใหม่ กำลังไก่สีเทียงพี่น้อง ไก่สีเทียงแล้ว ปั๊บ ตัวผู้พือปีกพับพับพับตัวเมียขานรับ ไม่เอาไม่เอา อย่างชมบรรยากาศเนาะมันเป็นนกเขา ตัวผู้พือปีกพับพับ นกน้อย อย่างชมบรรยากาศเนาะ ลงมาจากข้างบน ไว้ตรงนี้ครับพี่ มันอยู่เป็นหมูหาอยู่หากินเนาะ แดดบ่ฮ้อนแต่ว่ามีลม บด บรรยากาศก็เฮ็ดเวียกดีดี เบิ่งต้นม่วงพี่น้องแล้วเบิ่งต้นม่วงสองต้น เบิ่งต้นม่วงพี่น้องแล้วเบิ่งต้นม่วงสองต้น กำลังไก่สิเที่ยงพี่น้อง ไก่สิเที่ยงแล้ว เอา โอ้บ่พอนกนกพิราบพี่น้อง ชมธรรมชาติพี่น้อง แดดบ่ฮ้อนแต่ว่ามีลม บด บรรยากาศก็เฮ็ดเวียกดีดีสองตัวนกเขา นกเขามันบินข้างเขาไม่ใช่นกเรา สองตัวนกเขา นกเขามันบินข้างเขาไม่ใช่นกเรา แดดบ่ฮ้อนแต่ว่ามีลม บด บรรยากาศก็เฮ็ดเวียกดีดี แดดบ่ฮ้อนแต่ว่ามีลม บด บรรยากาศก็เฮ็ดเวียกดีดีสองตัวนกเขา นกเขามันบินข้างเขาไม่ใช่นกเรา ชมธรรมชาติพี่น้อง ก็เมื่อยแล้วโอ้นกหมู่หนึ่งอยู่นี่ตัวนี้ โอ้นกเขานกพิราบพี่น้องนกพิราบ กำลังไก่สีเตียงพี่น้อง ไก่สีเตียงแล้ว สองตัวนกเขา นกเขามันบินข้างเขาไม่ใช่นกเรา โอ้พอนกฝูงหนึ่งแล้วว่าสิไปเบิ่งต้นม่วงแล้วกันเนาะ ก็เมื่อยแล้วโอ้นกหมู่หนึ่งอยู่นี่ตัวนี้ โอ้นกเขานกพิราบพี่น้องนกพิราบ มันเป็นนกเขา ตัวผู้เพื่อปีกพับพับ สิพาไปเบิ่งแล้วพี่น้องต้นม่วง นกน้อย เอา โอ้พอนกนกพิราบพี่น้อง โอ้พอนกฝูงหนึ่งแล้วว่าสิไปเบิ่งต้นม่วงแล้วกันเนาะ แดดบ่ฮ้อนแต่ว่ามีลม บด บรรยากาศก็เฮ็ดเวียกดีดี อย่างชมบรรยากาศเนาะ น้อง ลงมาจากนี่เขี้ยไม้เนาะเขี้ยไม้ เบียดยาวเลยพี่น้องเป็นกะหลายชนิดเห็นบ่ กะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะนั่นนี่ เขี้ยลงมาเลย เอ้ยต้องรอดน้ำบ่จับปั๊บ ตัวผู้เพื่อปีกพับพับพับตัวเมียขานรับ ไม่เอาไม่เอา น้อง ลงมาจากนี่เขี้ยไม้เนาะเขี้ยไม้ เอา โอ้บ่พ้อนก นกพิราบพี่น้อง มันเป็นนกเขา ตัวผู้พือปีกพับ เอา โอ้บ่พ้อนก นกพิราบพี่น้อง น้อง ลงมาจากนี่